สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวที่วัดสิงหาราม วัดสิงหาราม ตั้งอยู่ริมฝั่งคลองฉะไกรน้อย ด้านตะวันออก ตรงข้ามกับวัดบรมพุทธาราม ในย่านป่าตอง บริเวณซึ่งเคยเป็นบ้านเดิมของสมเด็จพระเพทราชา พระมหากษัตริย์องค์ที่ 28 ในประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยา สิ่งสำคัญภายในวัดคือเจดีย์ระฆังสององค์ และวิหารทางด้านหน้าของเจดีย์ เจดีย์ทรงระฆังมีปรากฏในศิลปะอยุธยาแล้วอย่างน้อยตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 20 ที่วัดมเหยง และได้รับความนิยมสืบต่อมาถึงสมัยอยุธยาตอนกลางที่วัดพระศรีสรรเพชญ ส่วนวิหารนั้น หน้าต่างมีช่องแสงเป็นช่องลูกกรงเลียนแบบลูกกรงลูกมะหวดในศิลปะเขมร ลักษณะดังกล่าวปรากฏมาแล้วตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นที่วิหารหลวงวัดมหาธาตุ แต่ลักษณะอาคารดังกล่าวนั้นได้รับการรื้อฟื้นนำมาใช้อีกครั้งหนึ่งอย่างแพร่หลายในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ดังนั้นวัดสิงหารามน่าจะเป็นวัดที่สร้างมาแล้วอย่างน้อยในสมัยอยุธยาตอนกลาง ก่อนการสร้างวัดบรมพุทธาราม และมีการปฏิสังขรณ์ครั้งหนึ่งในสมัยอยุธยาตอนปลาย โดยพบหลักฐานว่ามีการนำเอาเศษเครื่องถ้วยจีนมาใช้ประดับกับลายปูนปั้นบริเวณซุ้มประตูทางด้านหน้าของวิหาร ซึ่งเป็นลักษณะงานศิลปกรรมที่พบในโบราณสถานที่ปฏิสังขรณ์ในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศบางแห่ง เดี๋ยวเรามาดูบริเวณโดยรอบสถานที่กันนะครับ ครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ